NinNai Channel
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับช่อง NinNai Channel วันนี้เราจะมารีวิว ขนม
ค่ะ เป็นขนมชื่อว่าขนมมัฟฟินแบร์นะคะ เป็นข้าวโพดอบกรอบรสช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็
จะมีกำไลข้อมือ
ในเซตนี้มี แถมเป็น
กำไลข้อมือ
ที่รัดผมนะคะ รับเลยที่รัดผมมีสะสมทั้งหมด
หก
6 แบบนะคะ มีสีเหลือง สีฟ้า สีเขียว สีชมพู สีม่วงนะคะ แล้วก็สีแดง
สี
นะคะ อันนี้เดี๋ยวให้พี่นินแกะเลยค่ะ ฉีกตรงนี้เลยค่ะ
เป็นไหน
ฉีกเลยค่ะ
ตึง จ้ะ
โอ้
ก็จะมี
ไหนคะ ในถุงมีขนม1ห่อค่ะ
ก็เป็นสีฟ้า
แล้วก็ได้เป็น
น้องสีฟ้า
ที่รัดผมสีฟ้าพี่นินแกะเลยค่ะ
มันจะมีตัวอยู่เนี่ย
นี่ ค่ะ
อ่อนเนี่ยอ่อน นี
นี่่วิน่ารักจังเลยไหนแม่ขอดูหน่อยค่ะ โอ้ นี่เป็นยางรัดผมนะคะน่ารักมากเลย
ทุกคนเราเป็น
เป็นลายน้องหมีสีฟ้า อ่ะพี่นินลองชิมขนมเลยค่ะ มีที่แกะไหมแกะได้ไหม
แกะได้
โอ้ ภายในซองนะคะ จะได้เป็นข้าวโพดอบกรอบรสช็อกโกแลตนะคะ พี่นายมาชิมกับพี่นินแล้ว
อืม
อ่ะพี่นินชิมเลยค่ะ รสชาติเป็นยังไงคะ
อร่อย
อร่อย เข้มข้นช็อกโกแลตไหม
เข้มข้นมากเหมือนคล้ายๆกาแฟ
<laughs>
มันไม่เหมือนกาแฟมันเหมือนช็อกโกแลตมากกว่า
อร่อยกินเพลินๆเลยใช่ไหมพี่นิน
กรอบด้วย
แถมได้อันนี้ด้วย
เอาไว้ใส่มือก็ได้หรือเอาไว้มัดผมก็ได้
เอาไว้มัดผม อร่อย ให้น้องชิมดิป้อนให้น้องชิมดิพี่นายลองชิม
อร่อยมากค่ะ
อร่อยไหมพี่นาย
กินไปกินมาเป็นช็อกโกแลตแต่ตอนชิมได้อะมันจะ คล้ายๆกาแฟคล้ายๆกาแฟแต่พอกินไปไปมาๆมันก็จะเป็นช็อกโกแลต
ว้าว
อ้าปาก อ้าปากเลย อย่าลืมกดติดตามช่อง
ค่ะ อย่าลืมกดไลค์
บ้านนายรู้เล
กด Subscribe ที่ช่อง
ย
NinNai Channel แล้วพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบา ย
ย